สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ มื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิ่งวัวท้อง3โตครับ นี่ครับอยู่กับพ่อทอนครับ เห็นเม็ดสีบ่พี่น้อง แดงงามแห้งงัวตัวนี้นะครับ ประกันท้อง3โตครับมื้อนี้ครับอยู่หน้าคอกงัวพ่อทอนครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชครับจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งงัวท้องแต่ละโตนับกันครับมื้อนี้พ่อทอนมีมาฝากพี่น้อง ทั้งหมด3โตพี่น้องโดยเฉพาะตัวนี้นะพอเนาะ
ครับ
เม็ดสีสุดยอดเลย
สุดยอดครับแดงครับแดงบ่ครับ
<laughs> แดง แดงเข้มๆเลยพี่น้องนะครับ
ตัวจริงก็เข้ม
พี่น้องแดงงามแห้งงัวตัวนี้ครับหนังหนาแดงงามๆเลยสดใสแห้งนะครับท้องสีเข้า7 เดือนแล้วพี่น้องตัวนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเบิ่งงัวตัวละตัวน้ำกันครับตัวแรกนะพ่อทอนตัวนี้นะครับท้องกับเจ้าพริกแดงนะครับ
ครับ
ท้อง6 เดือนกับอีก27 มือครับ ประกันท้องตัวท้องเรียบร้อย
เก็บทองเรียบร้อย
นะครับตัวแรกพ่อทอนเปิดราคาเท่าไหร่ครับพ่อ
เปิด65,000ครับ
65,000นะครับเด้องวดตัวแรก65,000นะครับต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับผม
เม็ดสีงามสุดยอดพี่น้องเอ้ยแดงเข้มๆเลยนะครับ นี่พี่น้องอยากให้ถึกแดดอยู่แดดบ่มี นะครับเคยมีลูกจักตัวละพ่อ
ลูกแรกกับลูกสองในท้องแล้วครับมีแต้วตัวหนึ่ง
อ๋อเคยมีลูก ครับลูกเคยมีลูกหนึ่งโต
แน่นครับ
ตัวที่สองในท้องครับท้ายสูงได้พอ
ครับผม 135บวกลบครับ
135บวกลบครับพี่น้องงวดตัวแรก พอท่อนห้องไว้65,000นะครับต่อรองได้ครับพี่น้อง เม็ดสีมันแดงงามพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งอีกตัวหนึงไงเห็นบ่ตัวนี้ยังเหลืองอยู่
แดงครับ
ตัวนี้เบิ่งติล่ะ <laughs> แดงงามอีหลีพี่น้องสด นะครับงัวลูกสองในท้องครับหูพร้อมพี่น้อง
ครับลูกสองในท้อง
นี่ครับตอนนี้เพิ่นท้องกับเจ้าพริกแดงครับ นี่ครับ SK 581ครับพี่น้อง ท้องกับเจ้าพริกแดงครับ วันที่ผสมครับวันที่ ครั้งแรก12พฤศจิกายนติดนะพอเนาะ
ครับ
สมครั้ง2ครับ6ธันวา64ครับข้างล่าง กำหนดคลอด21กันยา65ครับมีใบมีหลอดหลอด2อันครบถ้วนพี่น้อง ตรวจท้องเรียบร้อยนะพอเนาะ
ตรวจเรียบร้อยครับ
นี่ครับท้อง6 เดือนกับ27 มือครับประกันท้อง ลูก2ในท้องพี่น้องอ่ะเบิ้งน้ำกัน เบิ้งหลายมุมพี่น้อง เม็ดสีสุดยอด นะครับพี่จ้าบ่ได้แต่งภาพแต่งหยังนะพี่น้องถ่ายไปธรรมดานี่แหละนะครับ มันบ่ได้แต่งภาพแต่งวิดีโอหรอกนะครับ นี่คือวิดีโอพี่น้องบ่ได้แต่งบ่หยังพี่น้องแดงอีหลีว่าตัวนี้ นะครับนี่จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับคลิปหูสีดำนะครับ กีบเล็บงามพี่น้องเอาเบิ้งน้ำกันนะครับงัวตัวแรก นี่ครับบ่มีแต้มเลยบ่พ่อ
บ่มีแต้มครับ
บ่มีเลยเนาะ
ที่บอกตำนี้ตัวหนึ่งคือเพิ่นเคยเป็นลำปีสกิน
จุดไหน
ปีกายนี่ยุขานะครับ
อ๋อแต่นี่บ่
นั่นครับ
อ๋อมีจุด
ขาหน้านั่นซ้ายนะครับเพิ่นหายแล้วครับนั่นแหละครับบ่แม่นรอยอื่นเป็นลำปีเพิ่นเคยเป็น
อ๋อขาหน้าข้างซ้าย เห็นแล้วครับพี่น้อง เคยเป็น lumpy skin จุดหนึ่งนะครับ
อยู่ 2-3 ตุ่ม
นี่ครับ65,000นะพี่น้องเออ เม็ดสีแดงเข้มๆเลยครับนี่หนังหนาอ่างลึกครับงอตีอ้วนตับ เบิ่งใกล้ๆหนาคือหยังนี่พี่น้องเพศสีดำพ่วงหางดำครับนมสีเต่าเนาะพอเนาะ
ครับนมซีบ่มีติ่งครับ
นี่ครับนมเพิ่น นี่ครับท้อง7 เดือนพี่น้อง นะครับ
เล็บงามหลายวันมาก
เพศสีดำตาหลังกว้าง นะครับอ่ะเบิ้งแขนพี่จ่าเด้อเงาหางใหญ่พี่น้องอ่ะเบิ้งความหนาเพิ่น บ่เตะนะพอเนาะ
บ่เตะครับบ่เตะหูใบได้
เบิ่งไกลๆหน้าหนาพี่น้อง 65,000ครับท้องสิเข้า7 เดือนแล้วนะครับ เม็ดสีงามๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับตัวผุนยังเหลืองอยู่เห็นบ่ <laughs> เอาตัวแรกพี่น้องท้ายสูง155ครับ ลูก2ในท้องครับประกันท้องประกันขาทกขาถอนเนาะพอเนาะ
ประกันครับ
นี่ครับพี่น้อง หนังหนาอ่างลึกลำโตยาวๆครับนมสีเต่าบ่มีติงตัวแรกของมือนี่ นะครับกีบเล็บเพิ่นงาม นี่ครับนมเพิ่นสีเต่าบ่มีติงงอลูกแหลก นี่ครับขีบหูสีดำครับจมูกสีดำสดแห้งพอ เนาะ
ลูกสองในท้องนะครับลูกสอง
สดแห้งสีงามพี่น้องสีงามงามมึงเนี่ย แดงเข้มๆเลยครับ ตัวแรกครับท้องกับพริกแดงเด้อพี่น้องเด้อ สีเข่า7 เดือนนะพอเนาะ
ครับ
ท้องเคแล้ว
ยังสองสามหมื่นนี่แหละ
สนใจกระโทรมาสอบถามเพิ่มเติมในกับพระท่อนครับ65ครับพี่น้อง เพิ่นได้ความสดเพิ่นได้สีเพิ่นได้ทอง นะครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวแรก นี่ครับหนาโหนกงามสดใสครับสีงามโอ้ยไก่หน่อยก็ไล่ไหล <laughs> บรรยากาศตอน4 โมงแรงครับพี่น้องอยู่กับพอทอนนะครับมันฝนจะตก นี่ครับยืนเนี่ยทายดีดี เพิ่นหูแห้งเนาะพอเนาะ
โอ้ครับไม่ได้
หูแห้ง
โอ้
เอาเราซ้ำมาซื้อ2 ตัวแล้วพี่น้องครับ <laughs> ท้อง7 เดือนกว่าแล้ว หรือว่า7 เดือนกว่า6 เดือนกว่า
หกเดือนกว่า
คนกับงัว เป็นสะออนพี่น้องเลย นี่ครับเพิ่นเคยเป็น lumpy skin ตรงขาซ้ายทั้งหน้าข้างในเห็นปะจุดหนึ่งเศร้าแล้วข้างใน ตัวแรก 65,000ต่อไปข้อบาทนี่ เบิ้งตัวที่สองครับบาทพี่น้องครับ ตัวแรกผ่านไปแล้วเบิ้งงัวสาวก่อน บรรยากาศหนาคอกงัวเพิ่น งัวสาวครับ ตัวนี้ ท้องจักเดือนละพ่อตัวนี้ เห็นบ่เม็ดสีเห็นบ่พี่น้องตัวนั้นแดงตัวนี้เป็นไงเหลืองบัดนี้
ตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวจ้าไว้แต่งสีนะครับแต่งมาได้พี่โอ เอาตามจริงเลยนะครับ ตัวที่สองเป็นงัวนี่ครับงัวสาวท้องแรก
เดือนผสม วันที่24 มกราคมครับ
24 มกรา ได้จักเดือนละพอ
มันสี่5 เดือนกว่าคุณบ่
ประมาณ5 เดือนนะครับเนาะ
ครับประมาณ5 เดือนนะครับ
ประมาณ5 เดือนอ้าวตัวนี้งัวสาวท้องแรกนั่นพอ
สมโตตัวนี้สมโตครับ
สมโตมาเปิดราคาเท่าไหร่พอ
ตัวนี้เปิดราคา56,000ต่อรองได้ครับ
56,000ครับพี่น้องเห็นว่าสีครับสีมันแตกต่างกับตัวแรกนะ 56,000ตัวใดความสดความสาวนะครับอ้วน
ครับ ท้องแรก
สาวท้องแรกท้ายสูงได้พอ
สูง139บวกลบครับ
139บวกลบครับพี่น้องนะครับงัวสาวท้องแรก ผสมวันที่24 มกรานะครับ
แม่นครับ
ได้ประมาณ5 เดือนเนาะ5 เดือนกว่านะพอเนาะ
ครับครับ5 เดือนกว่าแล้วล่ะ
ตัวท้องมาพอ
อะไรครับ
ตัวทองนะครับเนาะ
ตรวจเรียบร้อยครับตรวจเรียบร้อยตัวนี้รับประกันครับ
ตรวจเรียบร้อยประกันทองนะครับเนาะ
รับประกันเลย
นี่ครับพี่น้อง 56,000
1,000
นะครับราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อสามารถต่อรองราคาได้กับพ่อทอนนะครับไก่ๆพอท่อนเพิ่นส่งให้ได้นะครับมีรถรับส่งเด้อพี่น้องโทรมาคุยกัน นะครับ นี่ครับ ขวัญจับอยู่หมองนางครับนะครับขีบเล็บทั้งสี่งามครับพี่น้องสดใสหัวสาวทองแรกนี่ครับจมูกสีดำบ่สีกบ่แบงเด้อพี่น้องสดแห้ง อ้วนงัวติครับอ้วน นี่ครับ56,000เพิ่นได้สาวครับสาวทองแรกครับพี่น้อง เบิ่งส่วนท้ายครับ หนาคือกันหัวตัวนี้ นี่ครับเพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับพี่น้อง หรือจะเอิดฝ้อยหางก็ได้นะครับนมสีหัวบ่มีติ่งนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่น หัวสาวทองแดกถ่ายสูง139บวกลบประกันทองเนาะพอเนาะ
ประกันครับประกัน
ประกันค่าทกค่าถอนด้วยกัน
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง อาจจะมีเสียงไก่เขาเนี่ย <laughs> ไก่พอท่อนหลาย สาวทองแรกพี่น้องถ่ายสูง139บวกลบครับ สนใจโทรมาหาพอท่อนโดดพี่น้องนะครับถ้าสนใจโทรมาหาพอพโลดมาต่อรองราคาเบิ่งนะครับ ต่อรองราคาเบิ่งห้องไว้56,000นะครับทอง5 เดือนกว่าพี่น้องนี่หัวสาวทองแรกครับ ประกันทองประกันตำนี้กับพอท่อนพี่น้องลำตัวงามๆพี่น้อง นี่ครับแข้งขาใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับ
ถ่ายเพิ่นกลมอำล่ำเลยพี่น้อง <laughs> เนื้อหนังดีเพิ่นอ้วน เพิ่นอ้วน นะครับเกี่ยวหยามือจักหล่อแล้วพอ
3 ล้อ 4 ล้อคนละ
3 ล้อ 4 ล้อ <laughs> งัวพอเพิ่นมีอยู่10 กว่าโตพี่น้องเลยนะครับ นี่ครับเบิ่งถ่ายเพิ่น ใหญ่ๆพี่น้องนะครับ งัวสาวทองแรกโตที่2เด้อพี่น้องเด้อนะครับสีจะออกเหลืองๆนะครับ
สีเหลืองนะครับ
นะครับพี่น้องงัวซึ่งเหลือง ประกันทองสมโตมาเนาะพอเนาะ
ครับ
สมบามันเป็นวะ
บามันครับ
บามันแดงเนาะ
ครับผม
เอา สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 56,000เครื่องดำครับเพศที่ดำพ่วงหางดำอ้วน อ้วนอ้วนเลย นี่พี่น้องเบิ่งไกลๆอ้วนอ้วนเห็นปะ พูน นะครับตัวที่2อ่ะต่อไปพอตัวที่3วันอ่ะให้พ่อไปปลุกถาก่อน <laughs> เพิ่นนอนถา เอาเบิ่งถาพี่น้องนี่อ้วนเด้อพี่น้องเด้องวดตัวนี้ อ้วน นะครับ ท้อง5 เดือนนะครับสมโตมา56,000ราคาห้อง ต่อรองได้ครับ มีบ่หลายโตครับพี่จ้าพยายามให้เบิ่งในไลน์พี่น้องอ่ะแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เพิ่มเติมกันพอท่อนแดดออกแล้ว <laughs> ยืนทาแดดข้าวหนึ่งก็พอเพิ่นนี่พี่น้อง สาวทองแรก นะครับ ซื้อไปกะ หารุ่นลูกอย่างเดียวพี่น้องว่าต้องไปเฮ็ดเพิ่นทองอีกแล้วล่ะเพิ่นทองให้แล้ว นี่ครับ แดดออกหน่อยนึงพี่น้อง56,000นะครับกับพอทอนเพิ่นอยู่กับงัวตัวที่3อยู่ พี่จ้าพามาเบิ่งก่อนมันแดดออก เด้อพี่น้องเด้อ56,000อ่ะต่อไปเบิ่งงัวตัวแรกพุ่นเอาถ้าถึกแดดนั่นสิเป็นจังได นะครับพี่จ้าพยายามให้เบิ่ง นี่พี่น้องเอาเม็ดสีมาไหนคือเก่า <laughs> นะเม็ดสีพี่น้อง งัวตัวแรกฮะ65,000ตัวนี้ นะครับถึกแดดมันจะเป็นจังไดพี่น้องประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับถึกแดดแดงคือเก่า ตัวนี้ท้องที่เขา7 เดือน เนาะพอเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
6 เดือน27 มื้อครับตัวนี้ ท้องกับเจ้าพริกแดง นี่ครับเม็ดสีประมาณนี้เด้อพี่น้อง นะครับเมื่อกี้พี่จ้าก็ได้ทายถ้ำกะ ยืนทาแดดแต่ละมันบ่ออกอ่ะออกให้แล้วพี่น้องอ่ะนี่ครับเห็นสีจริงเพิ่น นะครับบ่แตกต่างครับพี่น้องสีเพิ่น ต่อไปครับ เบิ่งโตที่3ครับพอบัดนี้
ตัวที่สาม
ตัวนี้ท้อง2 เดือนนะพอเนาะ
ครับ2 เดือนกว่าละไรยันนี่
เปิดราคาเท่าไหร่ก็พอตัวนี้
ตัวนี้สมโตเด้อถ้วยสมหลอดเด้อครับเด้อสมใบ
สมหลอด <laughs> มา
ตัวนี้
ทองก็เจ้าพริกแดงขึ้นกันเบิ่งถ่ายกันนี่
ครับผม
ครับพี่น้องครับเป็นงวดไทยกลางไทยสูง135ขึ้นกันมาพอ
แม่นครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ก็พอตัวนี้
เปิดราคา 48,500 ครับ
48,500ครับพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้
ตัวที่3 48,500นะครับต่อรองได้ครับ เพิ่นทองกับเจ้าพริกแดงครับ SK581 ครับมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ผสมครับวันที่7 พฤษภาคม 65ครับ กำหนดคลอด8 กุมภาพันธ์ 66ครับพี่น้องครับ ถ้ามีใบมีหลอดครบเลยนะครับตัวทองนะพอเนาะ
ครับตัวเรียบร้อยครับ
ตรวจเรียบร้อยครับสิเข้า2 เดือนแล้วพี่น้องครับ อีก4 มื้อครบ2 เดือนอันตราซาวด์เรียบร้อยเนาะ
ครับผม
ประกันทองนะครับอ่ะเบื้องส่วนถ่ายมันก็ได้เพิ่นทันดากมาทางพี่ นี่ครับเพศสีดำนะครับพ่วงหางสีดำครับเคยลูกจักตัวพอ
สองตัวครับสามที่ทอง
เคยลูกกับ2 ตัวตัวที่3เป็นทองหูด้วยพี่น้องหู
โอ้ครับโอ้
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ วันจับอยู่หมองนางทับนะครับ งัวไทยกลาง ถ่ายสูง135ครับ เคยมีลูกแล้ว2ตัวครับพี่น้องกำหนดคลอดเพิ่นกะ เดือนกุมภาพันธ์ 66ครับตัวทองเรียบร้อยพระทอนเพิ่นประกันทองเนาะพอเนาะ
ประกันครับประกัน
นี่ครับจมูกสีดำพี่น้อง นะครับที่หูสีดำกีบเล็บอ่ะ งามนะครับปกติดีนมสีเต่าเนาะพอเนาะ
นมที่เต้าครับ
นี่ครับหัวตัวสุดท้าย หันก้นเขาหุ่ม <laughs> 48,500ครับราคาห้องครับพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมในกับพ่อท่อนครับ
8,500
48,500ต่อรองได้ครับแดดแจ่มหลายแดดส่งแดดฝนพี่น้องเอ้ยเป็นตะตกบ่พอ คืออยู่เนาะ
โอ้ยคืออยู่เด้
มันแดดจังได้ละแดดเอาพี่น้อง
มาบึ้มมาโหลดข้าวลึงข้าวเดียว
<laughs> นี่ครับตัวสุดท้ายครับ 48,500ครับ ทองสีเข่า2 เดือนครับประกันทองประกันค้าทกค้าถอนนะพอเนาะ
ครับผม
ประกันส่งสุดส่งจมครับพี่น้องครับก็พ่อท่อนนะครับนี่หนังหนาอ่างดึกครับง้อตัวนี้ง้อไทยกลาง นะครับลูก3ในทองประกันทองนะครับง้อประกันทอง เป็นตัวที่3ของมือนี้เอาเบื้องหน้าตาลูก นี่ครับหน้าตาเพิ่นหูไร
งูหลายงู
<laughs> นี่พี่น้องคลิปหูดำนะจมูกสีดำบ่สีบ่แหวง นะครับกีบเล็บเพิ่น นะครับ ตัวสุดท้าย นะครับทองกับเจ้าพริกแดงประกันทองประกันตำหนิครับขาถกขาถอนส่วงสุดส่วงจมครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมเลยกับพ่อท่อนนะครับ อยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง มาเบิ่งหน้าคอกันเลยครับพ่อท่อนประกันทอง3ตัวมือนี้พี่น้องเอ้ย นะครับมีแต่ตัวงามๆนะครับ ตัวที่3ครับพี่น้องครับทอง2เดือนนะครับ 48,500ครับพ่อท่อนเป็นทองไว้ครับ100 กิโลกับส่งฟรีนะพอเนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศอาณาคอกพอง พ่อท่อนนะครับ มาฝากพี่น้อง3ตัวแต่พี่จ้ามักเตยพี่น้องนะครับ เพิ่นทองใหญ่แล้ว <laughs> ที่เขา7 เดือนแล้วครับเม็ดสีก็งามนะครับสดใสแห้งงวดตัวนี้ นะครับงวดลูก2ในทอง65,000ตัวแรก นะครับมื้อนี้พ่อท่อนก็มีฝากพี่น้องทั้งหมด3ตัวงามๆครับงวดสาวทองแรกครับ กับงวดแดงตัวนี้กับงวดไทยกลางตัวหนึ่งครับประกันทองเบิดเลยทั้ง3ตัวครับ ไก่กับหลายๆพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาครับ สนใจตัวใดก็โทรมาหาพ่อท่อนครับพี่น้องบ่ต้องเกรงใจครับโทรมาต่อรองราคา กับพ่อท่อนคุณไก่หลายๆสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับ กับพ่อท่อนนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ